สวนแอปเปิ้ลเยอะมาก ดกคักจ้า ดกคัก สวัสดีจ้า สวัสดีโจโจ้เนาะ มื้อนี้ก็ ตอนนี้หนูอยู่ Italy เนาะจ้า หนูก็มาชมสวนแอปเปิ้ล ดกคัก ดกมากจนแบบใจมันเต้นตุบๆตับๆ เข้าใจบ่จ้า คือแบบว่า มันได้สัมผัส ได้เห็นธรรมชาติ ได้เห็นสวน เพิ่นจะมีทั้งสวนแอปเปิ้ล สวน มันมีสีเขียว แอปเปิ้ลสีเขียว แอปเปิ้ลสีแดง หรือองุ่นสีเขียวหรือสีแดง หรือองุ่นที่สีดำ ที่เขาเฮ็ดไวน์เนาะจ้ะ นี่จ้ะ มีตั้งแต่อันดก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  นี่เห็นเสีย ของจริงแบบใหญ่ใหญ่เด้ มีแต่ลูกใหญ่ๆเด้อจ้ะ โอ้ย อยากมีเป็นสวนของเจ้าของเด้ ตื่นตาตื่นใจดีขนาด ก็จะมียาวไปเลยเด้อจ้ะ ยาว สวนเขาเจ้ากว้างและยาวมาก แล้วคนอยู่นี่เขาจะยอม เขาจะให้คนกินได้เด้อจ้ะ จะเก็บกินได้ บ่เป็นหยัง นิดๆหน่อยๆ บ่เป็นหยัง แล้วหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนาะ เขาก็สิมีการอนุญาตให้คนเก็บ หลังจากที่เขาเก็บได้เนาะจ้ะ ให้เก็บไปเลย คือหมู่บอกว่าเก็บได้จนแบบ ได้เป็นหลายๆกิโลเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะเก็บกันได้หลาย แล้วก็มันจะเหลือที่เหลือนะ แล้วมันก็ดีๆ บ่แม่นว่าบ่ดีเด้ มันจะมีตั้งแต่ของดีๆ ที่สามารถเก็บไปกินต่อได้เนาะจ้ะ โดยที่เราบ่ต้องซื้อ เขาก็มีน้ำใจต่อกันดีอะนะ หนูก็อยากจะโชว์แบบ เห็นแล้วมันแบบ มันภูมิใจนะแหม อยากแบบ อยากมีเป็นของตัวเองจังเลย <laughs> สวนแอปเปิลแบบนี้ สวนผลไม้แบบนี้เนาะ หลายคัก ยาวพุ้นไปทางพุ้นนะ หนูก็โชว์แค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย